สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับชม ดี ไอ วาย วันนี้ก็จะมาสอนปั้นอัลปาก้าเนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะใช้ดินโพลิเมอร์นะคะ สำหรับอัลปาก้าวันนี้ก็หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ดินที่ใช้นะคะก็มีสีครีม สีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สีดำค่ะ มาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ ก็คลึงนะคะให้ออกมาเป็นเหมือนรูปทรงกระบอกค่ะ เนี่ยนะคะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จับมันงอขึ้นนะคะ ให้มันรูปทรงคล้ายๆถั่วค่ะ เอาข้างนึงเป็นส่วนหัว ส่วนอีกข้างนึงก็เป็นส่วนลำตัวของตัวอัลปาก้านะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็ใช้นิ้วจีบขึ้นมานะคะ ให้เป็นติ่งเล็กๆ เป็นขาสี่ขาของอัลปาก้าค่ะ เนี่ยค่ะจะเริ่มเห็นเป็นขามันขึ้นมาแล้วนะคะ นี้เราก็ใช้อุปกรณ์ปั้นนะคะ ทำตรงใต้ท้องของอัลปาก้าค่ะ แล้วก็ตกแต่งขาให้สวยงาม แล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ ถูให้ผิวมันเรียบๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็โครงสร้างลำตัวของมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ หลังจากนั้นมาทำลูกกระตากันค่ะ ก็ปั้นกลมๆเล็กๆนะคะ สองอันค่ะ แล้วก็อันใหญ่หนึ่งอันเอาไว้เป็นจมูก กลมๆอันเล็กเอาไว้เป็นตาค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ แปะลูกกระตาห่างๆกัน แล้วก็เอาจมูกนะคะ แปะตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นก็ลุยเลยค่ะ ใส่ตากับปากให้มันนะคะ พอขั้นตอนนี้ก็ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเล็กมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ปากให้มันเสร็จแล้วเหมือนอัลปาก้าขึ้นมามั่งไหมคะ ทีนี้เราก็ปั้นสามเหลี่ยมอันเล็กๆนะคะ เอามาทำเป็นหูค่ะ ทีนี้ก็ใช้อุปกรณ์ปั้นนะคะ ตกแต่งหูให้เรียบร้อย อันนี้ก็ทำรูหูค่ะ ค่ะมีหูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่หางค่ะ ก็ปั้นหางอันเล็กๆใส่เข้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะออกมาแบบนี้แต่ว่าตอนนี้อัลปาก้านะคะ ผิวยังเรียบอยู่เลย แต่ตัวอัลปาก้าจริงๆแล้วก็คือขนจะนุ่มๆนะคะ เหมือนขนแกะ แล้วก็เอาอุปกรณ์ปั้นนะคะ แบบปลายกลมๆแบบนี้มาจิ้ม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 เยอะๆเลยค่ะ พื้นผิวนะคะ มันก็จะเริ่มขรุขระแล้วมันก็จะดูคล้ายๆแบบเป็นปุยนุ่นนะคะ ก็ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จิ้มให้ทั่วตัวเลยค่ะค่ะ ตอนนี้อัลปาก้าของเราก็มีขนแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าขานะคะ พอเมื่อกี้จิ้มไปเรื่อยๆ ขามันแบบยุบลงไป แล้วก็หยิบขามันขึ้นมาใหม่ค่ะ ค่อยๆค่ะ ก็ใช้อุปกรณ์ปั้นนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ทีนี้ตัวนี้นะคะ มันเป็นดินโพลิเมอร์ ดินโพลิเมอร์เนี่ยค่ะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วมันก็จะยังไม่แข็งนะคะ จนกว่าเราจะเอาไปเข้าเตาอบค่ะ อัลปาก้าสองตัวนี้พี่เมียวคิดว่าเดี๋ยวพี่เมียวจะเอาไปทำเป็นตุ้มหูนะคะ เราก็ใช้ไอ้เข็มอันนี้นะคะ เรียกว่าไอพินค่ะ ตัดแล้วก็จิ้มลงไปบนผลงานของเราเลยค่ะสองตัวนี้ก็โดนนำไปเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ อันนี้ก็ตอนที่นำออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ ก็มีความแข็งแรงก็คือมันกลายเป็นตัวพลาสติกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้านะคะ พี่เมลจะมาสอนวิธีทำแหวนแมวแบบนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ กด subscribe ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ใครลองทำแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูกันได้นะคะ ใน Instagram Hashtag ชม ดี ไอ วาย ค่ะ สำหรับวิดีโออัลปาก้าก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบงานประดิษฐ์แบบนี้ งาน ดี ไอ วาย งานศิลปะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามในเพจ Facebook กับ Instagram ของชม ดี ไอ วาย ได้ด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอวิธีปั้นลีลาคุมะก็คลิกที่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ